สวัสดีชาว ดี เอ็น ทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะพูดถึงเรื่อง damage เกมนี้คร่าวๆว่ามันคำนวณยังไง ก่อนอื่นเลยอย่างแรกให้เราเมาส์มาชี้ตรงเลข damage เราดูนะ เราจะเห็นว่ามีเลขสีขาว สีเขียว แล้วก็ฟ้านะครับ สีขาวจะเป็นตัวเลขที่มาจาก status ในตัวเรานะ อย่างตัวผมที่เป็น Mer จะได้ damage จาก Strength และก็ AGI นะครับ ซึ่งหนึ่ง Strength ผมจะได้ ศูนย์จุดห้า damage ลองเปลี่ยนคลาสเป็น Barbar หรือ Destroy ตรงนี้จะจะเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า แทนนะครับ แล้วก็หนึ่ง AGI ได้ ศูนย์จุดสองห้า damage เนาะคำถามคือ status พวกนี้มาจากไหนบ้าง ให้เราเมาส์มาชี้ตรง status เราจะเห็นว่ายังมีเลขสีขาวและสีเขียวให้เห็นอีกนะครับ ซึ่งเลขที่เป็นสีขาวจะเป็นค่า base ที่ตัวละครให้มานะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก Strength และ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม AGI เนาะ ส่วนสีเขียวจะมาจาก item และโบนัสเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือจากอาวุธหลัก สามสิบ Strength สิบห้า AGI อาวุธรอง ยี่สิบหก Strength แปด AGI หัว สามสิบสอง Strength เสื้อ เจ็ดสิบห้า Strength กางเกง ห้าสิบสี่ Strength มือ สิบ Strength เท้า สามสิบห้า Strength ผลเซตจากชุดอีก แปดสิบแปด Strength สร้อย แปดสิบแปด Strength แปดสิบ AGI หู แปดสิบ Strength แปดสิบ AGI Plate Bear เก้าสิบห้า Strength แล้วก็ Destruction กับ Ten ที่มีแถว สาม เป็น สี่สิบเจ็ด หน่วย แล้วก็ Win หกสิบแปด AGI Collection สี่สิบแปด Strength สี่สิบแปด AGI แค่นี้ก็จะได้ค่า raw ของ Strength เก้าร้อยสี่สิบสาม และ AGI สี่ร้อยยี่สิบสอง นะครับ คำถามคือโบนัสเปอร์เซ็นต์มาจากไหนบ้าง ส่วนหนึ่งก็มาจาก orb สีฟ้าและก็จาก Plate Bear และ Wind นะครับ ซึ่งโบนัส Strength ตรงนี้ของผมก็คือ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์และ AGI ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อนำค่า raw ทั้งหมดและโบนัสมารวมกันก็จะได้ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบหก Strength และ ห้าร้อยสามสิบ AGI นั่นเอง นำค่า Strength ไปคูณ ศูนย์จุดห้า ก็จะได้ หกร้อยแปดสิบแปด damage ที่มาจาก Strength และนำค่า AGI ไปคูณ ศูนย์จุดสองห้า ก็จะได้ หนึ่งร้อยสามสิบสอง damage ที่มาจาก AGI จากนั้นนำ damage จาก สอง แหล่งนี้รวมกันก็จะได้ damage เลขสีขาวที่ปรากฏอยู่ในข้อมูลตัวละครเรานั่นเอง ต่อไปตัวเลขสีเขียวก็จะใช้หลักการคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็คือมาจากค่า raw ที่อยู่ใน item และโบนัสเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ อาวุธหลัก ห้าร้อยหกสิบแปด ตีบวก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้า อาวุธรอง สามร้อยห้า ตีบวก หกร้อยเจ็ดสิบหก แหวนวงแรก หกสิบห้า หน่วย แหวนวงที่สอง หกสิบห้า หน่วย แหวน cash วงแรก สี่สิบ แหวน cash วงที่สอง สามสิบ ปีก เจ็ดสิบห้า Plate Destruction หนึ่งร้อยสิบเก้า และ plate สามแถวอีก สี่ แผ่น ห้าสิบเก้า สอง แผ่น และ สี่สิบสอง สอง แผ่น ฉายา หนึ่งร้อยสิบ Collection ห้าสิบ ผลเซตจากชุดอีก หนึ่งร้อยหกสิบสอง หน่วย รวมกันทั้งหมดนี้จะได้ค่า raw เอ ที เค อยู่ที่ สี่พันหกร้อยแปดสิบแปด ส่วนโบนัสเปอร์เซ็นต์มาจากไหนบ้าง ก็คือ orb ห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ในอาวุธและประดับ กับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ใน Plate Destruction และ สามเปอร์เซ็นต์ในผลเซต Sea Dragon รวมๆแล้วก็คือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เมื่อนำไปผนวกกับเลขขาวก่อนหน้า และค่า raw แล้วจะได้ หกพั สามร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งไม่ตรงกับเลขเขียวที่แสดงในหน้านี้ เพราะโบนัสเปอร์เซ็นต์เป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ก็จริง แต่เกมมันไม่ได้เอาไปคูณกับทั้งขาวและเขียวทั้งหมด ตรงนี้ผมขอไม่ลงรายละเอียดเพราะมันละเอียดกว่าที่คิดนะครับ จะเอาแบบง่ายๆไปก่อนเนาะ ทีนี้ตัวเลขสีฟ้าก็คือ buff และ Combine ในรูปนี้ผมกด buff ได้ สี่ร้อยห้าสิบสอง และ Combine สามร้อย ทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบสอง จำนวนนี้เมื่อรวมกับ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ก่อนหน้านี้ก็จะได้ Base Damage ทั้งหมดที่แสดงในหน้านี้แล้วนะครับ ต่อไปเราจะนำ Base Damage ไปสร้างเป็น Output กันนะ เริ่มจากค่าพลังโจมตีพื้นฐานก่อนใช้สกิล โดยในกรณีนี้ค่าสูงสุดคือ เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด และต่ำสุดคือ สี่พันแปดร้อยแปดสิบสาม จากนั้นนำ Base เอ ที เค ไปคูณกับเปอร์เซ็นต์ของสกิลที่ใช้ สกิลที่ผมจะยกตัวอย่างคือสกิลนี้มีค่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะได้ค่าพลังโจมตีหลังใช้สกิลคือสูงสุดที่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ต่ำสุดคือ แปดพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด อย่างสกิลนี้มี damage หลังคูณเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เมื่อบวกเข้าไปกับ damage หลังคูณเปอร์เซ็นต์สกิลแล้วจะได้สูงสุดที่ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสิบแปด และต่ำสุดที่ เก้าพันสี่ร้อยสามสิบสี่ นำไปคูณกับค่า Final Damage ของตัวละคร ซึ่งในที่นี้คือ หนึ่งจุดสามเจ็ด เท่า ก็คือ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ แวะเรื่อง Final Damage นิดนึงนะครับ Final หลักๆ มาจาก Plate Ultimate หนึ่งร้อยสิบเก้า ผลเซต Sea Dragon สามร้อยยี่สิบสี่ แก้ม หนึ่งร้อย ผลเซตประดับอโพ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ผลเซตประดับ Sea Dragon หนึ่งร้อยสามสิบสี่ Combine หนึ่งร้อย รวมทั้งหมดได้มา แปดร้อยเก้าสิบเก้า ใน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะใช้ ยี่สิบสี่ หน่วย เท่ากับว่าเราจะได้ Final อยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง กลับมาที่ผลลัพธ์หลังคูณ Final จะกลายเป็น หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบห้า สูงสุด และ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ต่ำสุด เมื่อปะทะกับ monster ค่า damage จะถูกลดลงตาม Defense ของศัตรู ในที่นี้ใช้ค่า ศูนย์จุดหกห้า หมายถึงโดนลดลง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ผลลัพธ์ที่สูญเสียคือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า สูงสุด และ แปดพันสี่ร้อยหนึ่ง ต่ำสุด และ damage ที่เหลือจริงๆ หลังหัก Defense คือ หกพันสามร้อยแปดสิบห้า สูงสุด และ สี่พันห้าร้อยยี่สิบสาม ต่ำสุด ถ้า damage นี้ติด cri ระบบจะคูณ สอง ทันที จึงได้ damage สุดท้ายสูงสุดเป็น หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และต่ำสุดที่ เก้าพันสี่สิบเจ็ด ในกรณีนี้มังกรมีค่ากัน cri อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้อัตรา cri ของเราถูกลดทอนจนเหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลยทำให้ติด cri ยากมากๆนั่นเอง การคำนวณค่า Critical Resist ของเกมนี้ไม่ใช่การลบกันแบบตรงๆนะครับ แต่เป็นการลดทอนแบบสัดส่วนแบบสมการตามนี้เลย พูดถึง Critical Resist บอสหลายตัวที่มีค่ากัน cri ล้นเกิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ขึ้นไป พวกนี้ Suffix Wind ที่มีหน้าที่เจาะ cri จะไม่ส่งผลอะไรกับพวกมันเลยนะครับ เรื่องของเรื่องคือถึงแม้ค่ากัน cri จะถูก fix ไว้ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จริง แต่กรณีของการเจาะจะไปลดค่า flat ของ Critical Resist โดยตรง นั่นเท่ากับว่าบอสตัวไหนที่มีค่ากัน cri มากเกินไป แม้จะถูกลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากการเจาะ ก็ยังไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง โอเค หวังว่าวิดีโอนี้จะทำให้ทุกคนนำไปต่อยอดการตัดสินใจทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้ง่ายขึ้นนะครับ ว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็ลองเม้นๆไว้ได้นะครับ ถ้าผมสนใจผมก็จะทำเนาะ เจอกันครับ
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.